<laughs> คนเดียวก็สู้ คนเดียวก็สู้ดี คนเดียวก็สู้นะ โอ้โห มาเป็นกองทัพเลยได้เวลาแล้วเพื่อน <laughs> ตายตายประมาณไปยี่สิบกว่าคนเหลือเหลือเหลือแค่หนึ่งคน โอ้ยโอ้ย no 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 แน่แน่ แน่แน่แน่ น่ะ run for your life ไปนู่น วิ่งไปเลย อย่าให้หันกลับมา มันไม่สนใจว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจริงดิ ทำลา สไน สไนสไนสไนแต่เวลาสไนแล้วสไน สไนสไน นี่สไนสไนนี่สไนสไนสไนไม่นี่สไน เดี๋ยวเจ็ด โอ้โอ้ยวิ่ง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 สไนวิ่งสไนสไนสไนวิ่ง โคตร Skibidi Toilet อะ เออ no เขาทำจิตตายหมดแล้วไปเพื่อนวิ่ง จังหวะนี้มึงวิ่งเลย มานี่ มาเร็ว มันไม่มีใครเห็นหรอก ก็ดูดิคนเดียวคนเดียวเลยอะมึงอะ อยู่คนเดียวเลย ไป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 เอาไป ไปหลังเป็นไม้ เอ ศัตรูไม่รู้ด้วย เดี๋ยวมันรู้ว่า ไปไป อพยพ อพยพอพยพ อพยพ อพยพ เช็คมีวิสีทูบ แล้วค่อยแล้วค่อยแล้วค่อยเดินกลับเพื่อนเราให้เพื่อนมา เดี๋ยวเพื่อนน่าจะกำลังจะมาเพื่อนนั่นไงไงนั่น นั่นไงนั่นไงเพื่อนไปหลบไปหลบตรงนั้นหลบตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อืม อืมคุณเล่นคนเดียวสบาย นั่นน่ะคนเดียว ที่เหลือมันตายหมดแล้ว โอ้ ทีมเดชแมท เราฆ่าได้เยอะมากว่าผมอยู่คนเวลกับ เพื่อนไหนวะเวลห้าเก้าค่ะอ๋อเขาน่ะออกไปแล้วแต่ว่าผมอยู่เวลกับคนสิบเอ็ด สองคนแต่อันนี้มันสามสู้ได้ไงไม่รู้ ยังไงเพื่อนมาแล้วไป อ้าวอยู่ไหนวะ เฮ้ยโบอยู่ไหนโอ้โหคนเดียวโดดเลย มานี่พวกมาซุ่มเล็งตรงนี้ นายต้องเป็น sniper ที่ดูดี วิ่งสิ วิ่งจ้าวิ่ง วิ่งบอกว่าให้วิ่งไว้อยู่คนเดียวกลัวอะไรวะ นั่นน่ะเขาไปข้างหน้ากันแล้วเรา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 ไปตรงนั้นไปตรงนี้ โอ้โหโอ้ย โอ้ย snipe นี่ snipe มานี่มานี่มานี่ snipe จะ ยิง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 ปืนแล้วได้ อี เอ็กซ์ พี มันไม่มีใครเห็นหรอกจุดจุดนี้อ่ะ ถึงแม้มันในเนี่ยแต่มันไม่มีใครเห็นหรอกไอ้เหี้ย โอ้โหยไปดีกว่า มีกอง ขอโทษนะพี่ทุกคนโทษที่ผมมีคำหยาบนิดนึง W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  อ้อไม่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 ยิงไม่ได้ ยิงไม่ได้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  ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ ที่ระยะใกล้สุดๆแล้วเนี่ย ใกล้แต่มันก็ไม่ได้ใกล้มาก
สมกับที่เป็นจอมสืบที่เก่งกาจ
ตา ลานลาน running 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 เอาเอาเลยเพื่อนเอาเลย มันไม่มีใครเห็นเรา อย่างเหลี่ยมอะผมอะ ผมเหลี่ยมนะ ผมเหลี่ยมผมเหลี่ยมผมเหลี่ยม อย่างเหลี่ยมอะครับท่านผู้ชมผมอะผมอะอย่างเหลี่ยม กิงเดสกุสมกามมีแปล ทับมีแค่นี้ ทับมีแค่นี้ ทับกูมีแค่นี้ โออาบาตาคามิซัน
หยุดเถอะ เชื่อข้าสักครั้ง มันมีแต่
โอ้โอ้ no no อ่ะเดินสวนกันเลยอ่ะเดิน
ตั้งแต่แปดปีก่อน ข้าทนอยู่
ไอ้เหี้ย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร คือคือมัน มันไม่มีแล้วเหรอ
ข้าต้องตอบแทน
เฮ้ยดูระยะมันดิ มันก็ยิงได้นะพวก เนี่ยจากระยะเนี่ย หรือว่ามึงมึงมึงจะยิงว่า เฮ้ย ขอโทษครับ โอ้ my god มีคำหยาบเยอะมาก มันมันไม่เห็นจริงๆเลย เออเลอร์แหละ ช่วยใครแน่ ช่วยใครแน่ซอยใครแน่ ช่วยใครแน่ซอยใครแน่ช่วยใครแน่ช่วยใครแน่ ที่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 ปะกูใส่ยาง โอ้ เสียเวลาฮีโร่ ฮีโร่ฮีโร่ไปเลยฮีโร่ เสียเวลาฮีโร่ เสียเวลาฮีโร่ เสียเวลา ฮีโร่ ฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่จบเวลาฮีโร่ มันจะโดนผมก่อนปะเนี่ย กูจะหรือหรือฉันจะโดนยิงก่อน ฉันเสียเด้ โอ้ย กลัวมันรู้ กลัวมารู้ อ้อหอย อย่างนี้ผมกดตายไปช่วยเพื่อนดีกว่า สปอนใหม่ก่อนครับ เวลา movement ไปเลยเพื่อนไปเลย ไปนู่นไป เย้ เอ็ม วี พี ใครฟะอ๋อ เย้ เย้เย้เย้ เอ็ม วี พี เอ็ม ได้ตังค์เพิ่มไหมพันแปดร้อย แต่ ก็เต็ด เวลแปด ผมอยู่เวลเจ็ด นี่ นี่เลย เวลแปดเนี่ย ห้าสิบเก้าพัน หาง่ายไม่ทีมแบบ หรอก เอ้ย ไม่ให้ด้วย ตึงไหม ไม่ให้ด้วย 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 <laughs> คนเยอะ
แต่ก่อนนี้
ผม
เรื่องของเจ้าหายไปไหนหมด และอาจจะเยี่ยม
ซาคีบีที่ไม่ออสเตรียหนึ่ง
แต่เจ้าฆ่าคนเยอะ
จะเป็นออสเตรีย
เดี๋ยวนี้จะกลายเป็นเพียง
ออสเตรีย ออสเตรีย ขอหน่อยดิ อันนี้อะไร บัตเตนกับรัสเซียน โอ้โน พอแล้วพี่กดรีเทิร์นแล้วก็กดเดี๋ยวไปหลับใหม่ ดูดิ อยาก ไอ้นี่เป็นหมดเลย แล้วก็เวลเจ็ดเหมือนกัน ขึ้นเป็นกับรัสเซียกับเขาก็ได้ Yes sir yes sir spawn เลย spawn spawn เลย โอเค ผมก็ผมคิดว่าผมน่าจะขอตัวไปเล่นไปไปฟาร์มก่อน แล้วกันนะนะ พี่พี่ไทเลต ก็บ๊ายบาย สวัสดีนะครับท่านผู้ชม